สบายดีเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยพี่น้องจ๋า สิทอดตีนไก่ขายพี่น้อง ชุบแป้งทอด ลองเบิ่งเนาะสิได้ขายอยู่บ่ บ่ได้ทอดหลายดอก ลองทอดเบิ่งอันจัก60 บาทก่อน อย่ามันขายบ่ดี ตีนไก่ เกือบแล้วอันนี้นะ
เกือบแล้ว
สามตีน 10 บาทพี่น้อง ตะกี้ว่าสิขายตีนละ 5 บาท แพงโพดไปเลยเนาะ สามตีน 10 บาท ถ้าตีนละ 5 บาทก็ เพื่อชุบแป้งทอดเลย
ข้อยบ่ฮู้คือกันเลย เขาขายเท่าไหร่
เขาปิ้ง
อันปิ้งนะสามตีนพี่น้องอยู่หั้นบุญ แต่ว่าทอดนี่บ่ฮู้
ต้องให้มันอัน ไฟเฮืองฮ้อนๆ จั่งสิเอาลง บ่ได้ทอดหลายดอก จะทอด อันนี้ย่านมันบ่เบิด มื้อนี้วันจันทร์พี่น้อง เลขลาวออก ซอยสิลองอัน ขอเลขในกงมุงมี มื้อนะเปิดฮ้านใหม่ กำลังเปิดฮ้านจุดธูปแล้ว ว่าสิไปเอาอันธูปมาจุด เมื่อมาลาถืกเลข เลขไทย ลูกค้ามาเลยมื้อนั้น ยังบ่ได้ช่วยหนาเลย อันนี้เขาก็เปิดฮ้านแล้วเนาะพี่น้อง นี่มื้อที่ 3 บ่ มื้อนี้จักเด็กน้อยเข้าโรงเรียนหรือบ่ เห็นห้องน้อยเขาก็พักอยู่
ยังบ่ได้เข้าเลย
ถามหมอมันโพด
ลูกชายยังบ่ได้เข้าโรงเรียนนะพี่น้อง เข้ามาน้องชำยังบ่ได้เข้า
เดี๋ยวจะลงมือทอดแล้วนะจ๊ะ ทอดแล้วบ่ ทอดแล้ว ชุบแป้งทอด
อยากตีนไก่ชุบแป้งทอดพี่น้อง เชิญเข้ามาเลยจ้า
5 บาท สามตีน 10 บาท มันถูกเกินไป เพราะว่าเขาใส่แป้งบ่ ที่เขาขายในงานบุญนะ เขาเสียบไม้ซื่อๆ สามตีน สามหรือสองเนาะ
สาม สักตีนน้อยตีนใหญ่นะบางที แล้วแต่ตีนน้อยตีนใหญ่
เป็นเงียบๆเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่น
บ่คึกคืนตอน คือตอนที่สลอยเปิดร้านใหม่ เดี๋ยวนี้เป็นเงียบๆเพราะว่า มันยามแลงอะค่ะบ่มีแนวเฮ็ดแล้วเขาลงกรุงเทพกันเบิดเนาะ
บ่มีวัยรุ่นแล้ว
บ้านก็บ่ค่อยมีวัยรุ่น อีกอย่างก็บ้านน้อยๆผัดบ้านห่างๆห่างกันผัดมีแต่ป่ากับทุ่งนาจังซี้ มันผัดยาย
บ้านน้อยเนาะ
มันย้ายไปนำเส้นทางคือบ้านสลอยนี่น้อยๆบ่ได้บ้านใหญ่ ย้ายไปลงไปนำทางแล้วก็เบิด
มันบ่ได้คือบ้านอื่นเด้อพี่น้องผ่านไปบ้านอื่นทางนาคำนะพวกเขาเจ้าบ้านใหญ่
บ้านบ่ใหญ่บ่คือบ้านบ่อ้อย
หรือว่าไปบ้านนาอันห้วยปังพู้นจั่งสิใหญ่แหน่
บ้านบ่อ้อยคันเฮ็ดคือของสลอยนี่ขายดีได้
ดีบ้านมันใหญ่
ขายหยังก็ได้ขาย
ส่วนหลายบ้านบ่ว่าเขาเจ้าก็สิออกไร่ออกนาหั้นนะซื้อกับข้าวกับน้ำแล้วก็ออกไปหา เฮ็ดเวียกอยู่นาอยู่ทุ่งจั่งซี้นะกินข้าวอยู่นา บ้านมันใหญ่คนหลายมันก็ได้ขายดี พอมาช่วงนี้ผัดวัยรุ่นเขาเจ้าลงกรุงเทพไปหาเงินมาเล่นสงกรานต์พี่น้อง
บ้านสลอยสิเป็นแนวนี้ ยามแลงอันนี้ลงอันกรุงเทพไปหาเงินพอบุญบ้านเขาก็ขึ้นมาดินบุญนี่
แม่น
เพราะว่า บ้านสลอยจัดอันงานบุญมีแต่ถือสงกรานต์อาศัยว่าได้ขายเบียร์ดีเด้
คนก็ลงไปหาเงิน ฮอดมื้อก็มาเทื่อเดียวหยุดงานเนาะวันสงกรานต์หยุดหลายมื้อ แล้วกลับมาบ้าน เบิ่งดูตีนไก่นะ น่ากินอยู่เดะเนาะ
ไฟกำลังแฮง
ตาแซ่บอีหลี
มันบ่แม่นเตาแก๊สเด้แค่ถ่านเต็มเตา
เตาแก๊สมันไฟมันเสมอ
ลมพัดมันก็จะ
ลมพัดแล้วว่าแฮ่งก็แรง
ลมพัดมันบ่แรงใด ไฟก็คือแรงอยู่ แล้วนี่แหละทอดเตาถ่านน่ะมันบ่ทันใจพี่น้องเอ้ย นี่ได้อมน้ำมัน ไฟก็คือแรงอยู่ เอามาแช่ไว้เบิดเอาตีนไก่ ตีนไก่ก็งามๆเนาะ หัวคักเลย
ใหญ่คัก
ใส่แป้งบ่หลายเลย เย้
ระวังนะเว้ย
เย้เย้ โซมาเลชิกา โอ้ย ปุ๊กตัวนี้แหละคันทอดนะ เออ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 
มันทอดนะเสียวตัวนี้ละ
หาเกาะกระบังก่อน
สลอยไปหาเกาะกำบัง โลกัปตันอเมริกาป่ะ จังบ่ถึกหนา
ที่ทอดกรอบๆเลยแป้งบ่ได้หลาย ไม่เน้นแป้ง เมื่อกี้ว่าสิทอดนี่แหละมือเปิดห้างบ่ได้มีเวลาเลย
บ่ได้กินฮอดข้าวสิหาเฮ็ดหยังหลาย
ว่าจะทอดคันทอดนี่ขายดีอยู่เพราะว่าอิหยังก็ซื้อเขาก็ซื้ออะนะเขาเฮ็ดอิหยังเขาก็ซื้อมือเปิดห้างใหม่เนาะ
แต่อีกอย่างหนึ่งมันผัดหลายอย่างเนาะ ลูกค้าก็ เห็นโปรมีปลาแถมปลาแล้วก็พาอยากซื้อแต่ตำมา ฟ้าวเมือเอาปลาเมือ
มันยังเป็นแบบโซลวนนะพี่น้องเขาเปิดห้างใหม่นะ หลายคนอยู่แต่มันยังโซลวนอยู่นะ
ตำบ่ทันเด้ลูกค้ามาหลายแฮง
ตำคนเดียวคือเก่าเลย ให้หลายคนใส่กันบึ้ม
ลูกค้ามาเทื่อละ5-6คนเทื่อละ5-6คนพี่น้องมันก็บ่ทันแหล้วเนาะ
ๆเยอะ เริ่มกรอบแล้วแต่ยังไม่เท่าไหร่
จักหน่อย
ถ้าจักหน่อยพี่น้อง
ไฟมันบ่อยากแห้ง
แห้ง มันบ่แม่นเตาแก๊ส
เตาแก๊สนี่หัวคักแล้วเปิดฟูใช่ทอดคัก
เดี๋ยวเรียบร้อยเฮ้ยมาดู
กรอบคักปานหยังบาด
ก็สิใส่น้ำมันหลายกว่านี้ก็เสียดายเพราะว่าตีนไก่ทำบ่ได้หลายปานนั้น พอดีกรอบ
เนาะมาเนาะ
ให้มันสะเด็ดน้ำหน่อยก่อน
ให้มันสะเด็ดน้ำมัน
งานบุญแบบทอดอันนี้จะขายดีได้เฮ้ย เนาะเขาสิมากินกับตำ
แม่น
บ้านเฮาเขาบ่นิยมทอดได้พี่น้อง ปิ้งอย่างเดียว ผู้บ่เป็นหยังเขาบ่ค่อยทอดนั่นทอดนี่ น้ำมันมันแพงบ้านเฮานะ มันเป็นของนำเข้า
น้ำมันพืชมันแพง
จุกหนึ่งหาลิตรแต่300-400เดียว กูเหมือนนะ
ทอดขายมันผัดทอดอันนั้นดิ มันขายแพงบ่ได้ บ้านเรามันผัดอิหยังก็นำเข้าเบิดทุกอย่างอะนะพี่น้องมันเลยแพงกว่าทาง ฝั่งนั้นไง
ยามมื้อเช้านี่ก็ลมโวยๆเที่ยงแล้วก็แดดพี่น้องเอ้ย แดดว่าใหม่ว่าจี้ หิวข้าวแล้วตอนนี้ก็เริ่มหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวคลิปนะบ่ ถ้ายังเขียดนะ อาบน้ำแล้วเดี๋ยวอันที่มาแยงใส่เอียงครัวพี่น้องถ้าเราอาบน้ำแล้ว บ่อ่อยไปแล้ว พอน้องเมยจักมาแต่ไสมาแต่ซื้ออิหยัง ได้เสื้อคอขาดอันปองหนึ่ง มาสู่ร้านเคยกิน คิดฮอดร้านเคย กินหยังก็โทรเอาร้านเคยเด้ อยู่นา เราไปขายกะแลมเลยพี่น้องค่ำมาแล้วก็ บางทีได้แนวกินแซ่บๆบ่จั่งซี้เอิ้นร้านเคยออก บางทีก็ได้แนวกินแซ่บๆแล้วก็ ออกไปเฮ็ดกินอยู่นา แล้วว่าสิไปปากซ่องบ่ เมยเอาป่าออกมื้อน่ะเจ้าเห็นอยู่ มื้อกลางคืนน่ะไหน บ่แม่นมื้อคืนไหนมื้อน่ะนะ มื้อนะให้มันเข้ามาเอามื้อที่เฮาเปิดร้านน่ะ มาเอาป่าเห็นอยู่ มันไม่ได้บอกเจ้าป่ะจ๊ะ เฮ็ดอะไรกิน ใส่แป้งลายโพดพี่น้องเอ้ย เย้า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  ตัวนี้ แป้งอยากลายโพดเนาะพี่น้อง กระสร้างมัน มื้อนี้มีอันเมนูใหม่เด้อจ้า เอ๊ะ ย่านถึกลูกระเบิด เอ๊ะ เบิ่งนี้เนี่ย เต้นใช้หนผากพี่น้องเอ้ย ไม่ไหว โง่โลคันทอดนี่ น้ำมันพุ่งกระเด็น รอบสุดท้ายบ่านี่ เปิดร้านแล้วจ้า
มาซื้อได้เลยพี่น้อง เปิดห้านแล้วสาวลอยเปิดแล้ว แม่ค้าเตรียมร้านเรียบร้อยแต่เช้าพุ่น เพิ่นซื้อตู้อันแก้วมาอีกอันหนึ่ง เพิ่นมาใส่หมักพริกพี่น้อง โถแก้ว งามเลยบาดนี้
ตีละ5 บาท
นี่
20 บาทได้หาตีนพี่น้อง ให้ได้หาตีนก็ซื้อ20 บาท
นี่พี่น้องเพิ่นใส่ในโถ 5 ตีน20 บาทพี่น้อง
ขายไปได้60 บาท
เบิดนี้ได้60 บาทสาวลอยเพิ่นบ่ทอดหลายเพิ่นว่า
มันไม่หมด
มันสิเงียบๆแน่นะบ้านเฮา เด็กน้อยนะพี่น้องเขามาซื้อเขามักขนาด
เปิดหลายมื้อไปแหละ
เด็กน้อยเขามักทอดน่องไก่ทอดตีนไก่
น่าเขาเอานั่นมา
เมื่อวานนี้ได้ขายจะขอเคยเขาไป
สาม
สามครกตำยังไง
ตำป่าตีนไก่ตำรวมทะเล
อืม
อำมาลายังว่าสิเลี้ยงตำ เอ้ยแล้วเลี้ยงตำเมื่อวานอำมาลามาฮอดค่ำมื้อนี้แหละสิโทรให้เราเข้ามาแล้วก็สิบ่ได้ไป นี่ ได้เรียบร้อย
นี่พี่น้อง
ทอดตีนไก่
ทอดตีนไก่นะจ๊ะ
ให้มันเย็นก่อนจังสิอัด มันจะกรอบ
หาตีน20 บาทพี่น้องมึงมีแต่ตีนใหญ่ๆเลย
ตีนละ5 บาท
แม่น ตีนละ5 บาท ถ้าเอา20 บาทได้5ตีนพี่น้อง
อยากได้ก็ซื้อหลาย
แต่ว่าบ่ได้ทอดหลายละทอดน้อยเดียวได้60 บาทนะ แต่ช่วงเขาเปิดร้านแรกๆนะพี่น้อง ขายบ่ค่อยดีจากก็พอได้ขายอยู่ได้มื้อละ4-5ครก6ครกจังซี้นะ
ว่าอีนี้ก็จะคลองอยู่2 เดือนเนาะ
บ่แต่ว่าช่วงยามนี้น่ะเขาลงกรุงเทพเบิดมันบ่ค่อยมีคน
มากินข้าวเลยพี่น้อง มาเนาะ
มาน้อยนะกินข้าวแล้ว
แม่หยำข้าวเร็ว มันก็สิเกลือมื้อนี้แหละมันไห้มันห้องมันแบบ มามันเริ่มใหญ่มันได้3 ทิศ
3 ทิศแล้วฮอดแล้วนี่ก็พอเกลือแล้ว
3 ทิศกับ1 มื้อ
มันหันแล้วก็เกลือเข้าเลย มันแล่นนำก้นแม่มันล่ะพี่น้องเห็นนมแม่มันต่อยๆต่อยๆ
ปิ้งหมูหวาน ปิ้งเอ็นปิ้งแหนมเนาะ
มื้อนี้เด้ มื้อนี้มีหยังขาย
ไข่
ไข่ปรุงไข่ลูกลูกชิ้นพี่น้องมีทุกวันเลย
แม่น
ไข่ลูกตัวข่อยเอามาวันเนี้ย ต้ม ซื้อมาวันนี้
แม่น ไข่ปรุง
ซื้ออยู่สวรรค์น่ะมันถูกแน่พี่น้องไข่ลูกไข่ไก่คันอยู่สวรรค์น่ะ คันอยู่บ้านเฮาน่ะแพงนะ
เปิดห้านแล้ว
คือ นี่ค่ะเดี๋ยวๆเห็นป้ายก่อนเดี๋ยวมีป้ายแล้วงามเดี๋ยวนี้ ฮ้านโอเค
ปะ ไปจุดธูปเลขเล่ากันก่อน ลูกเต้าก็ได้
ให้พี่น้องเอ้ย ลูกสลอย
สลอยเปิดห้าแต่ละมื้อเนาะสลอยเสียนจุดธูปพี่น้อง ไหวจะที่จะทางแม่เจ้าธรณีก่อน ไปขอเลขเล่าผมมาแล้วนี่นะ เรียกว่านี่แบบ
ว่าเจ้าแม่ธรณีพี่น้อง
ว่าสิจูดตั้งแต่มือเปิดห้านผู้ใด ลูกค้ามาแล้วก็บริจูดก็พอดีเอามาล่าไปให้อัน คุณยายจูด
โอ้มีหมักหมี่เกิดในละในอันนี้เนาะในหลุมนี่
ไหนไอ้ไข่ กับไฟนี่ก็โคตรฮ้อนเลย
มันลมเลย
มาแล้วก็ห้องหายทำให้อยู่
หอนอยู่บ่ มันใหญ่แล้วพ่อพี่น้อง พอเกลือเขาแล้ว บ่ใหญ่จักหน่อยสิบอกผู้ใดจองมาเกลือเขาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้ใดอยากได้มามื้อแลงเนาะ
จูดกับบ่ติดเถอะ
มาสิจุดให้มา
จูดติดอยู่นี่เลย
ติดติดมันขาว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 แล้ว
จูดในใต้อันนี้แหละ ต้นบักมี่นี่แหละ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเลขลาวแมลง
จะเอามาลาเราเสียบใส่กล้วยแล้ววะเฮ้ย เคล็ดลับมันจะเอามาลานะ สิได้กินแบบกล้วยๆมันจะเอามาลาวะ
ไปรอเบิ่ง
อ้าวถ้าเบิ่งพี่น้อง ไป ไปรอเบิ่งอันทุบเบิดแล้วพี่น้อง
เรียบร้อย มาบาดนี้เกือบหัก
นี่ละ
475 475พี่น้อง อันนี้นะลองจูดเบิ่งเนาะเพราะว่าตั้งแต่เปิดห้านใหม่ซองเถื่อกันยังบ่ได้เคยจูดยังบ่ได้เคยคอโศกคอลาบน้ำแม่เจ้าธรณี จะเถื่อพี่น้อง อะไรสิเป็นเลขลาวเด้ ลองเบิ่งเลขลาวสำหรับสิลองเบิ่งเลขลาว อันนี้ขอเป็นเลขลาวพี่น้องแมลงเพราะว่ามื้อนี้มันวันจันทร์เนาะ475พี่น้อง แม่ก็สิออกหน้า 475ลองเบิ่งเนาะ
ยังก็เฮ้ย
475
เมื่อนะกูซื้อ30ออก03กูอยากสั่งอย่างเงี้ย
อันบกลับอันนี้คือกันแล้วบกลับสามสองนะ
ศูนย์กูหามกูบ่ให้กูซื้อเลยนะมันบ่ถือน้ำเจ้านี่แล้วอะ
เดี๋ยว
เลยมันกลับ
สิลองเบิ่งเนาะพี่น้องไปก็ลองซื้อเบิ่งเด้อเนาะเลขแล้วบ่ต้องซื้อหลายพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงเท่านี้เนาะ ไปแล้วจ้ะพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง
ขอเสียมาลิ่นน้ำเออ
สบายดีพี่น้อง ถ้าเห็นหน้าเห็นหนวดบ่
<laughs>